จากประเด็นร้อนที่จินจรินได้มาร่วมพูดคุยผ่านรายการของพี่ชายคนสนิท เป๊กสัญชัยสามีของธัญญาธัญญาเรศโดยเปิดใจเรื่องราวดราม่าของครอบครัวที่ผ่านมาพร้อมทั้งเผยสถานะกับหนิงปณิตาที่ตอนนี้ใช้คำว่าเลิกได้เต็มปากหลังจากนั้นด้านหนิงปณิตาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีโดยได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมทั้งปิดท้ายเอาไว้ว่าถ้าจินรู้สึกผิดตามที่ให้สัมภาษณ์ไว้จริงๆขอความกรุณาและความเมตตาทำทุกอย่างตามที่รับปากกันไว้ให้ได้จริงๆสักนิดหนึ่งเพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหนิงปณิตาเคลื่อนไหวหลังจินจรินออกเปิดใจครั้งแรกพร้อมลั่นแบบนี้เปิดใจจินจินตอบแล้วยังรักหนิงปณิตาไหมพร้อมลุ้นคืนดีนางร้ายชื่อดังแจงชัดหลังโดนเมาส์ตกอับจนต้องปล่อยขายแบรนด์เนมหนิงเปิดใจครั้งแรกปมหย่าสามีล่าสุดหนิงปณิตาออกมาเปิดใจกลางรายการแฉเทปเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกหก โดยเผยว่าหย่ากันหลายเดือนแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันเรื่องที่เกิดขึ้นมีมานานมากแล้วก่อนที่จะมีข่าวและเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้บอกใครจากปกติถ้าอยู่คนเดียวจะฟุ้งซ่านที่ไม่พูดไม่ใช่อายเพราะหนิงไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งชีวิตการเป็นภรรยาและแม่ของลูกอาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจแต่ก็พร้อมจะปรับปรุงตัวเรื่องบุคคลที่สามก็ยังมีเรื่องอยู่ในศาลทุกวันนี้ไม่เคยได้รับการเคลียร์อะไรกับใครเลยไม่มีแม้แต่คำขอโทษทุกอย่างมันชัดเจนเหมือนที่หนิงเขียนไปอยากพูดให้มันจบไปเลยแต่บางเรื่องก็ห่วงความรู้สึกของลูกและหนิงยังอยากรักษาใจคนอีกหลายๆคนโดยเฉพาะลูกแต่รู้ไหมว่าทุกวันนี้ลูกเป็นคนพูดกับหนิงเองว่าแม่พูดทุกอย่างให้หมดไปเลยจะได้จบแม่จะได้ไม่เครียดแต่หนิงรู้สึกหนิงยังไหวแต่ไม่รู้จะไหวกับสิ่งนี้อีกนานแค่ไหนอยากให้จบเพราะเรื่องนี้หนิงจบมานานแล้วสัมภาษณ์แต่ละครั้งทุกคนก็เข้าใจหนิงและพยายามช่วยเต็มที่ในการถามแบบแตะเราเบาๆถามว่าเขาพูดเหมือนจะมาง้อหรือเปล่าเขาไม่ง้อหนิงหรอกมุมของหนิงถ้าวันนี้เกิดเรื่องขอเอ่ยชื่อคนแรกที่จะโทรหาคือพี่อ้อมสุนิสาแต่วันนี้ไม่โทรแล้วพี่อ้อมก็จะบอกให้กรรมทำงานของมันเองแต่วันนี้หนิงขอเถอะขอให้หนิงได้พูดบ้างอย่างที่เขียนไปหมดแล้วทุกวันนี้ยังอยู่บ้านเขาอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งเก็บเงินซื้อบ้านได้หนิงก็จะไปบ้านเป็นของเขาทุกอย่างเป็นของเขาตอนนี้ขออนุญาตอยู่ก่อนแต่เป็นข้อตกลงกันว่าต้องไม่เอาใครเข้ามาอยู่ในบ้านเราอาจจะทุกข์อีกสักเดือนเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีขุดนั่นนี่สารพัดขุดก็ดีที่เราไม่ต้องเป็นคนพูดคำนี้เองทั้งที่คำนี้จินขอเอาไว้เองห้ามพูดคำว่าเลิกหย่ากันแล้วห้ามพูดให้รักษาใจลูกห้ามพูดเด็ดขาดไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ให้รู้แค่ว่าเราทะเลาะกันแต่วันนี้เขาเป็นคนพูดเองหนิงว่าหนิงทำดีที่สุดแล้วไม่รู้จะทำไงแล้วอาจจะไม่ถูกใจใครก็ไม่รู้จะทำยังไงเสียงสั่นเครือคนเราเวลาไม่เกิดเรื่องอะไรเองไม่มีทางเข้าใจว่าเราโดนอะไรมาบ้างสิบเอ็ดปีเต็มๆทนไหวไหมทนได้แต่ไม่ขอทนหนิงมีศักดิ์ศรี หนิงทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า ไม่เคยร้องขอใครทำทุกอย่างด้วยสองมือสองเท้าไม่เคยขอเงินจินทำทุกอย่างด้วยตัวเองถามว่ามีโอกาส return ไหมไม่ return แล้วค่ะแต่สถานะพ่อแม่ของลูกยังเหมือนเดิมทั้งชีวิตทุ่มเทให้ลูกคนเดียวทุกวันนี้ไม่เคยได้ลันลาทั้งหัวใจทั้งชีวิตของหนิงคือลูกหนิงเท่านั้นนอกจากนี้หนิงยังเผยอีกว่าที่เขาบอกว่าเลิกแล้วถึงมีคนอื่นจริงๆไม่ใช่แต่มีคนอื่นก่อนเลิกและมีมานานมากแล้วด้วยที่หนิงเขียนในไอจีบอกว่าให้รักษาสัญญาไม่ใช่สัญญาที่หนิงเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นไม่เคยเรียกร้องอะไรได้เลยสำหรับใครที่คิดว่าหนิงอยู่เพื่อเรียกร้องอะไรหนิงอยากอยู่เพราะว่ารวยมีเงินให้หนิงใช้เงินเลือกคนรวยที่ต้องทนเพราะเงินหรือสารพัดที่ดูถูกหนิงในข้อความที่หนิงเห็นก็ช่วยไม่ได้ทุกวันนี้หนิงไม่เคยเรียกร้องอะไรและไม่เคยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเลยสำหรับข่าวนี้เพื่อนรอบข้างและนักข่าวทุกคน save หนิงมากจากนี้หนิงจะไม่หนีไปงานไหนหนิงก็จะตอบแบบนี้ในสิ่งที่หนิงตอบได้